สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Noom Rc review นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็จะมา รีวิว รถบังคับนะครับ ระหว่าง mn 128 กับ mn 78 นะครับพอดี เพื่อนๆได้คอมเมนต์มาว่าอยากให้รีวิวเปรียบเทียบ 2 คันนี้ให้หน่อยนะครับ ว่าจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจและการเลือกซื้อมาเล่นนะครับ ก็ จัดไปตามคำขอนะครับ จริงๆแล้วรถ2รุ่นนี้น่าเล่นไม่แพ้กันเลยนะครับเพียงแต่ว่าแตกต่างกันคนละทรงคนละ สไตล์เฉยๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถ2รุ่นนี้คือตอนนี้ที่ผมมารีวิวเนี่ยเดิมๆทั้งคู่ครับยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ก็จะมีแต่งบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือไม่มากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจง ให้ดูนะครับ สเกลรถ2รุ่นนี้คือจะเท่ากันนะครับ คือสเกล1:12นะครับ แต่ผมก็แปลกใจว่าทำไม mn 128 คือตัวนี้นะครับ บอดี้ใหญ่กว่าอยู่นะครับ ทั้งที่สเกลเท่ากันนะครับ mn 128 นี่เป็นสไตล์จิ๊บรูบิคอนนะครับ ส่วน mn 78 นี่สไตล์จิ๊บโชโลกีนะครับ ก็คือจะแตกต่างกันนะครับ คนละทรงนะครับ ความยาวของตัวรถนี่จะสูสีกันครับ แต่ว่าความกว้างนี่ mn 128 จะใหญ่กว่า เยอะอยู่ครับ ก็คือทั้งที่สเกล1:12 เท่ากันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าราคาของ mn 128 นี่ จะอยู่ที่ประมาณ 2,300 ถึง 2,600 นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะมีส่วนลดนะครับ ส่วนจิ๊บ โชโลกีนี่จะอยู่ที่ประมาณตอนนี้ราคาก็ลงมาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ประมาณ 1,300 หรือถึง 1,600 บาทนะครับ ก็ราคานี่ก็เกือบครึ่งนะครับ แต่ก็ดูจากสัดส่วนและรูปร่างแล้วก็สมราคานะครับ ก็คือคุ้มค่ากับราคานะครับ สเกลเท่ากันแต่ว่า MN 128 ก็คือจะให้มา รูปร่างที่ใหญ่ นะครับ ส่วน MN 128 ก็จะเล็กกว่ากับราคาก็จะลงมาอีกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยว่า สองรุ่นนี้จะแตกต่างกันตรงไหนนะครับ แล้วก็เหมือนกันตรงไหนบ้างครับ เริ่มจาก MA 78 ก่อนนะครับ MA 78 แบตเตอรี่อยู่ด้านฝากระโปรงนะครับ กดแล้วก็จะเด้งขึ้นมานะครับ MN 78 จะให้แบตเตอรี่ อยู่ที่ 7.4 โวลต์นะครับ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ MN 128 นะครับ จะ อยู่ใต้ท้ายรถนะครับ อยู่ใต้นี้ครับ โดยมี ฝาปิดและมีกิ๊บล็อก ให้นะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะ ขนาด 1,200 มิลลิแอมป์ครับ 7.4 โวลต์เท่ากันนะครับ นี่ครับ อันนี้เราประกอบแบตเตอรี่ลงไปก็จะอยู่ ใต้ฝากระโปรงครับ แล้วก็กดลงไปเลยครับ ของ MN78 นะครับ ส่วน MN 128 ประกอบเข้าไปแล้ว ครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ มี กิ๊บล็อกนะครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรีโมทกันก่อนครับว่าจะมีความเหมือนความแตกต่างกันตรงไหนนะครับ รีโมท นี่นะครับ ทั้งสองยี่ห้อสองรุ่นนะครับ จะเหมือนกันมากเลยครับนี่ครับปุ่มกดหรือว่า สวิตช์ option ต่างๆนะครับ เหมือนกันมากครับ แต่ว่าสัญญาณคนละตัวนะครับ ใช้แทนกันไม่ได้นะครับ ระบบ 2.4 นะครับ ระบบรีโมทนะครับ นี่ครับแบบไกปืนเหมือนกันครับ ไฟรับสัญญาณก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็น ปุ่มปรับ balance ซ้ายขวานะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ2 speed นะครับ เพิ่มลด ความเร็วนะครับ ปรับได้สองแบบนะครับ ช้ากับเร็วนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดไฟนะครับ ระบบไฟนะครับ อันนี้คือไม่ได้ใช้อะไรนะครับสองปุ่มหน้านะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยอันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เหมือนกันเลยครับ โดยรีโมทจะใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ เหมือนกัน อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่าอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องของ เจ้าสองคันนี้นะครับ ก็จะมี อุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็จะมี ประแจนะครับ ไขควงบล็อกถอดล้อนะครับสำหรับ MN 128 นะครับ จะเป็นใช้บล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นไขควงนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จ คู่มือนะครับ แล้วก็มี accessory นะครับ ครับสองคันนี้ยังมีความพิเศษที่เขาออกแบบมาให้อีกนะครับ ก็จะมีระบบเปิดประตูได้นะครับ โดย MN 78 จะสามารถเปิดประตูได้นะครับสองข้างนะครับสองด้านนะครับ นี่นะครับ แค่2ประตูบานหน้านะครับ เปิดได้แล้วก็ด้านท้ายนะครับ นี่ครับ นี่ของ MN 78 นะครับ แล้วก็ด้านใน interior นี่ก็ถือว่าออกแบบได้สวยนะครับ เหมือนจริงมากครับ ต่อไปในส่วนของ MN 128 นะครับ ก็สามารถเปิดได้เช่นกันครับ ก็จะ นี่ครับ แต่ว่าสามารถเปิดได้ทั้ง4บานนะครับ แต่ไม่สามารถเปิด ด้านท้ายได้นะครับ ก็จะคนละแบบคนละ นี่ครับ ส่วนด้านนี้เปิดไม่ได้ครับ ครับ พวงมาลัยขับซ้ายเหมือนกันครับ นี่ครับความพิเศษของเขาครับ ครับต่อมาเรามาดูระบบเรื่องไฟนะครับ นี่ก็ไฟก็จัดมาเต็มเลยครับเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ก่อนครับสวิตช์ เริ่มที่ MN78 กันครับนี่ครับ MN78 จะมีไฟด้านหน้านะครับ นี่ครับกับไฟ roll bar นะครับ สวยงามมาก กับ ด้านท้ายนะครับ ถ้าเราเลี้ยวไฟเลี้ยวจะติดครับนะครับเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวา นะครับ จัดมาเต็มครับออปชั่น ครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดไฟได้นะครับ ที่รีโมทคอนโทรลนะครับ กดหนึ่งครั้ง ปิดหมดครับ ต่อมาเรามาดูของ MN 128 กันบ้างครับ ก็สวิตช์ก็จะอยู่ข้างล่างเหมือนกันครับ เปิดมาแต่ตอนนี้จะเป็นไฟสีขาวนะครับ ที่รีโมท นี่ครับสีขาว เลี้ยวก็จะ มีไฟเลี้ยวด้วยครับเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวไฟก็จะติดนะครับ นะครับ อันนี้สามารถหาอุปกรณ์มาแต่งเติมได้นะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างครับนี่ด้านท้ายก็ติดกันครับถ้าเราเลี้ยว ไปเลี้ยวก็จะติดครับ ครับ ถ้าเราถอย ผมลืมบอกไปรุ่นนี้ ถ้าถอยก็จะมีไฟถอยด้วยนะครับเห็นไหมครับ นะ เดินหน้าถอยหลังนะครับ แต่ผมลองดู MN 78ก่อนนะว่ามีไหมไฟถอยผมไม่แน่ใจ อ๋อไม่ ผมลองเปิดก่อน ถอย MN 78ไม่มีนะครับมีแต่ MN 128นะครับ ต่อไปเราไปดูระบบช่วงล่างกันบ้างครับดูในส่วนของยางก่อนนะครับยางของ128นี่จะมีแบบจะใหญ่มากครับ ส่วน178นี่จะ เล็กนะครับ เปรียบเทียบกับขอบ15 16กับขอบ20กว่านะครับ จะแตกต่างกันก็คือคันนี้ก็จะเหมาะแบบ น้ำหนักตัวก็เกือบ2โลนะครับรูปร่างที่ใหญ่นะครับ สวยครับเป็นล้อที่สวยครับอันนี้ผมชอบมากเลยครับ ล้อแม็กสวยมาก แล้วก็ดอกยางที่หนาพร้อมลุยเลยครับ ส่วนโช้คของ128นี่ผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นโช้คน้ำมันแล้วครับ นะครับนี่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับสั่งซื้อจาก Shopee นะครับ นี่ครับ ถ้าโช้คเดิมจะเป็นลักษณะนี้นะครับโช้คสปริง นะครับนี่ผมเปลี่ยนไปละนิ่ม อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับผมว่ามันนิ่มเกินไปครับผมก็เลยสั่งโช้คน้ำมันมาเปลี่ยนนะครับนี่ครับของเดิมๆของ128นะครับ โช้คของ MN 78ก็อันนี้แบบเดิมๆครับก็เป็น โช้คสปริงเหมือนของ128เดิมๆนะครับ แต่ว่าเล็กกว่านะครับ78จะเล็กกว่าเพราะว่าเป็นคัน น้ำหนักที่น้อยกว่าครับประมาณโลหน่อยๆนะครับ ก็เป็นโช้คเดิมๆสปริงก็ให้ พอดีครับอันนี้ก็คือไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปครับ ขออนุญาตปิดก่อนครับแบตเตอรี่หมดครับ ส่วน128นี่ผมหลังจากที่ผมใส่โช้คน้ำมันมา ครับก็ ใช้ความที่นุ่มหนึบนะครับ ต่อไปช่วงเป็นดูคัสซีกันบ้างครับคัสซีของ128จะเป็นเหล็กนะครับ นี่จะไม่แตกต่างกันมากครับก็คือ body ช่วงเพลาช่วงเฟืองขับนี่ของ128จะใหญ่กว่าครับก็คือเหมาะกับรูปร่างของเขานะครับ นี่ครับ คัสซีเหล็กเหมือนกันนะครับของ mn 78 นะครับ นี่ครับให้ความแข็งแรง ทั้งสองคันนะครับ เฟืองท้ายขนาดใหญ่ อันนี้ก็ล้อก็ เล็กกว่านะครับแต่ก็สามารถลุยได้ดีนะครับ ยางอะไหล่ก็สามารถใช้ได้จริงนะครับนี่สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้อยู่บนด้านหลังคานะครับ ส่วนของเป็ดก็อยู่ด้านหลังนะครับ นะครับ ก็คือเล่นดีทั้งคู่ครับหลังจากที่ผม ได้ทดสอบมานะครับได้สนุกทั้งคู่ครับเพียงแต่ว่า body ต่างกันครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ มอเตอร์กันบ้างครับ มอเตอร์รุ่นนี้ จะให้มาเป็นแบบมอเตอร์390นะครับ มี sink ระบายความร้อนนะครับ 2 speed นะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเหมาะกับรูปร่างเขานะครับเพราะรูปร่างเขาใหญ่ครับ ถ้าใช้มอเตอร์เล็กก็คงจะ แรงบิดไม่พอที่จะบินไปนะครับ ส่วน mn 78 จะให้มอเตอร์มา280นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ280ก็ว่าก็เพียงพอสำหรับ รูปทรงที่เล็กกว่านะครับ280แรงบิดก็มาดีครับ อันนี้ผมลืมบอกไปครับว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบ speed ให้ดูนะครับว่ามันสามารถปรับได้นะครับ สองระบบ2 speed นะครับ ผมหลงรีโมทนะครับโอเคนี่ครับ ปุ่มนี้นะครับตัวนี้ เกือบหล่นครับ หนักอยู่ครับเกือบ2 โล อันนี้ speed นี่ครับกดครั้งหนึ่ง จะเป็นรอบช้าแล้วครับเห็นไหมครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นรอบเร็วครับ นะครับ แต่ผมจะลอง mn 78 บ้างนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น speed รอบเร็วนะครับ ไปกดรีโมทที่ครั้งหนึ่งจะเป็นระบบรอบช้าเหมือนครับ ปรับได้2 speed เหมือนกันครับ นะครับ ครับเราไปดู accessory ที่เขาให้มานะครับ ที่อันนี้ผมประกอบ ตั้งแต่แรกๆแล้วครับ ก็จะมีคล้ายๆกันครับ เหมือนกันเลยครับ ก็จะมี เป็น78ก็จะเป็นกันชนหน้านะครับ แล้วก็ ยางอะไหล่ แหลกหลังคานะครับ ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปก็เป็นมีกระจกด้านข้างนะครับ คิ้ว นะครับล้อหน้าล้อหลังเหมือนครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ฝนกำลังตกเลยครับตอนนี้พายุเข้านะครับ ก็จะมีเสียงฝนหน่อยนะครับ ก็ มือจับประตูนะครับมือเปิดประตูทั้งสี่ด้านนะครับ กันชนท้ายนะครับ แค่นี้นะครับของ MN78 นะครับ ตอนนี้พายุเข้านะครับตกมา 2-3 วันแล้วครับ ส่วน mn 128 ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนครับมีกันชนหน้า นะครับ มีฝาครอบไฟหลังหลังคานะครับกับแหลกหลังคานะครับแต่ไม่มีหลอดไฟมาให้นะครับเราสามารถ แต่งได้นะครับ กระจกมองข้าง มือเปิดประตูนะครับ ยางอะไหล่กันชนท้ายนะครับ ที่ให้มานะครับ โอเคครับก็ ที่ผมรีวิวมาก็นี่คือ เป็นข้อมูล ก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับก็คือประมาณนี้ครับเท่า ที่ผมได้ ศึกษามานะครับ สำหรับเจ้า mn 128 กับ mn 78 นะครับ มีขายได้มีขาย จากต่างประเทศและประเทศไทยก็มีนะครับตอนนี้ประเทศไทยนำเข้ามาขายแล้วแต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูงกว่าต่างประเทศหน่อยครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสนใจ สั่งที่ไหนนะครับเพราะว่าต่างประเทศก็จะรอนานประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถ้าประเทศไทยก็ประมาณ 3-4 วันนะครับประมาณนั้นแต่จะราคาจะสูง ขึ้นมาครับเพราะว่าค่าขนส่งอะไรอีกครับประมาณ ก็สามารถซื้อได้ จาก Shopee นะครับ จะเยอะกว่า Lazada นะครับ Lazada ส่วนมากจะมีเป็นอะไรนะครับ เป็นอะไรแต่งเข้ามากกว่านะครับ นี่ครับ ก็ เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนนะครับ หรือถ้าชอบ2คันก็จัด2คันเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาไปทดสอบอะไรนะครับ คือถ้าทดสอบแบบเดี่ยวๆนี่ผมได้ทำการรีวิวไปตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับเพื่อนๆลองไปเปิดหาดูได้นะครับ2 MN78 กับ MN128 นะครับผมทำ รีวิว unbox เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่า เอา ทำคลิปไป เล่นด้วยกันนี่ผมยังไม่ได้ทำครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสทำอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามผลงานของผมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาถามผมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ